เดี๋ยวนะคะ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์อ่าของหน่วยงานอะไรคะน้อง
อ๋อเต็นท์นี้นะครับเป็นเต็นท์ของกลุ่มพลังแห่งการตื่นรู้ครับ เป็นกลุ่มที่จะทำเกี่ยวกับจิตอาสาคือการจัดค่ายอาสาการอบรม หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะนำสิ่งของต่างๆ ไปแบ่งปันให้กับนักเรียนที่ขาดแคลนในชายแดน หรือว่าโรงเรียนต่างๆ ที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับ
อยู่ที่ไหนคะน้อง
อ๋อของเราเป็นกลุ่มอิสระนะครับ ก็คือว่าจะมีการรวมตัวของพระภิกษุพระภิกษุสงฆ์ของทุกๆ
อิสระ
หลาย ๆ วัดหลาย ๆ หน่วยงาน ที่มีจิตอาสาที่จะมาทำในเรื่องนี้โดยตรงครับ ก็จะทุกทุกท่านก็จะมารวมตัวกัน โดยมีเอ่อเยาวชนครับที่ผ่านการอบรมมาเป็นจิตอาสาส่วนหนึ่งที่จะช่วยในการทำกิจกรรมต่าง ๆ อย่างเงี้ยครับ
แล้วมีสำนักงานประจำไหมคะ
เอ่อก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสำนักงานของพระที่เป็นหัวหน้ากลุ่มนะครับก็คือที่วัดแจงร้อนนะครับ
วัดแจงร้อน
ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ ขอบคุณมากนะคะน้อง ค่ะ